สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ ซึ่งทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะมี สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวและ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ เราจะพาทุกท่านไปดูบริเวณด้านในว่า กว้างขนาดไหนนะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ซึ่งถือว่ากว้างมากๆเลยก็ว่าได้ค่ะ และที่สำคัญเป็นทำเลทองอยู่ใกล้กับโรงเรียนประชาบำรุง และใกล้กับโรงเรียนเทศบาลหก ใกล้กับโรงเรียนอนุบาลพะเยาเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นค่ะทุกท่านคะถือว่าเป็นทำเลทองที่หลายๆคนมองหา เพราะว่าตรงนี้เดินทางสะดวกสบายแล้วที่สำคัญใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูบริเวณด้านในว่าจะกว้างแล้วก็สวยงามขนาดไหน พาทุกท่านไปชมบริเวณด้านในกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เราไปดูที่จอดรถให้ที่จอดรถกว้างมากเลยค่ะ บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นเฉลียงนะคะ ด้านในนี่คือห้องโถงว้าวว้าวมากๆก็คือกว้างถึงสิบเมตรเลยนะคะทุกท่าน ว้าวตกแต่งเรียบร้อย พร้อมอยู่เลยนะคะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนขนาดเล็กค่ะ มีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตกแต่งสไตล์สีขาวนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบเซตเรียบร้อย พร้อมอยู่เลยนะคะ สภาพนางฟ้าจริงๆค่ะ บอกเลยว่าหลังนี้สภาพนางฟ้ามากๆเลย อ่า สามารถหิ้วกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เราจะไปดูส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ ให้พื้นที่กว้างมากๆ แบ่งเป็นห้องแต่งตัวได้สบายเลยทีเดียว และนี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวให้เรียบร้อยเลยสำหรับห้องนอนใหญ่ กว้างมากๆเลยค่ะทุกท่านคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ มีความตะมุตะมินะคะ ใช้งานได้อย่างสบายเลย ตกแต่งแบบว่าสวยงามเลยนะคะ สุขภัณฑ์ก็พร้อมใช้ค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ เคาน์เตอร์ครัวพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับในส่วนของห้องครัวแล้วก็มีซิงค์ล้างให้เรียบร้อยอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มีโซนบริเวณด้านหลังค่ะ มีห้องน้ำใกล้ๆกับห้องครัวเป็นห้องน้ำที่สามนะคะ ห้องน้ำตรงนี้กว้างมากๆเลยทีเดียวค่ะ มีทั้งหมดสามห้องน้ำนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ทาวน์เฮาส์สวยใจกลางเมืองรีบติดต่อมานะคะ ราคาถูกมากๆเลยค่ะ